สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน เมื่อวานชอบใจ วันนี้มาเจอคำว่าเสื่อมทราม ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อ 10 ถึงข้อ 12 ให้เราอธิษฐานกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเรา คนเดียวเท่านั้นเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน ครับ เมื่อวานนี้คำในฉบับ 2011 เขาใช้คำว่าโปรดปรานนะครับ แล้วก็ผมก็ชอบนะคำว่าโปรดปรานเนี่ยใช่ไหมครับ เรามีเด็กหญิงโปรดปราน มีเด็กชายโปรดปรานนะครับ วันนี้เราเจอ ถ้าเมื่อวานเรามีเด็กหญิงโปรดปราน วันนี้เรามีนายเสื่อมทรามครับ เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับ คนทั้งโลก ผมอยากให้อ่านข้อ 10 กันนะครับ โนอาห์มีบุตร3คนชื่อเชม ฮาม และยาเฟส คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหดร้าย พระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทราม เพราะมนุษย์ทั้งหมดประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดิน คุณเห็นอะไรบ้างครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ ลองคิดแบบใช้หัวเยอะๆเลยครับ โนอาห์มีบุตรชาย3คน ทำไมถึงต้องบอกว่าโนอาห์มีบุตรชาย3คน แล้วต้องระบุชื่อด้วยครับ เชม ฮาม และยาเฟส จำได้ไหมครับ บทที่แล้วก็ระบุชื่อมาแล้วนะ คนอื่นเขาแค่ชื่อเดียวกัน อันนี้มา3ชื่อเลยนะครับ เชม ฮาม ยาเฟส แล้วก็บทที่6นี้ก็ยังโนอาห์มีบุตร3คน ชื่อเชม ฮาม ยาเฟส เอาละครับ เราจำได้ไหมโนอาห์เป็นที่โปรดปรานนะครับ เป็นชอบใจนะ โนอาห์เป็นคนดี เป็นคนดำเนินกับพระเจ้า เป็นคนที่พระเจ้าชอบใจเขา ตอนนี้บุตร3คนแล้วครับ คำถามคือเชม ฮาม ยาเฟส ทั้ง3คนเป็นที่ชอบใจพระเจ้าไหม โนอาห์คนที่ชอบใจพระเจ้าจะเลี้ยงลูก3คนโตขึ้นมาเป็นที่ชอบใจพระเจ้าได้ไหม คำถามของคุณวันนี้ครับ คุณเป็นคริสเตียน แต่ไม่แน่ว่าลูกคุณจะเป็นคริสเตียนหรือเปล่าครับ คุณเป็นคนที่โปรดปรานครับ แต่คุณจะสอนลูกคุณให้เป็นคนที่โปรดปรานเหมือนอย่างคุณหรือเปล่าครับ บางทีพระเจ้ากำลังบอกคุณวันนี้ครับว่า คุณดี แต่คุณจะช่วยให้ลูกคุณดีได้หรือเปล่า คุณรักดีคุณจะช่วยให้ลูกคุณรักดีได้หรือเปล่า ต้องขอพระเจ้าเมตตาแล้วครับ วันนี้อยากให้เราในส่วนของเรานะครับสำรวจแล้วก็ทำนะครับ บุตรของเราคนที่อยู่ในการดูแลของเราทั้งหมดขอพระเจ้าช่วยครับให้เขาได้ ดำเนินกับพระเจ้าเหมือนเรา ให้เขาเป็นที่โปรดปรานเหมือนกับเรา เพราะว่าข้อ11ครับ ผมมาหยุดความคิดของคุณไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ามีบุตร3คนแล้วก็ชื่อเชมฮามยาเฟต ทำไมต้องระบุชื่อแล้วข้อ11บอกอย่างนี้ครับว่าคนทั้งโลกครับคนทั้งโลกนี่ผมถามว่ายกเว้นเชมฮามยาเฟตหรือเปล่าครับ ไม่มีตรงไหนบอกนะครับดังนั้นคนทั้งโลกก็คือคนทั้งโลกนะครับเสื่อมทรามครับเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าครับและแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหดร้ายครับคนทั้งโลกเสื่อมทรามและแผ่นดินเต็มด้วยความโหดร้ายมันไม่ได้เฉพาะหรือยกเว้นให้กับลูก3คนของโนอาห์ พระเจ้าทอดพระเนตรเห็นว่าแผ่นดินพระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็เห็นว่าเสื่อมทรามครับ เพราะมนุษย์ทั้งหมดครับ มนุษย์ทั้งหมดไม่ได้ยกเว้นนะครับประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดินครับ คำถามวันนี้ถามว่ามนุษย์ทั้งหมด รวมลูกของโนอาห์ด้วยไหมครับ ถ้ารวมลูกของโนอาห์ด้วยเราจะปกป้องลูกของเราหรือคนที่พระเจ้ามอบให้กับเราไว้ให้พ้นจากความเสื่อมทรามของแผ่นดินได้ไงในเมื่อมันคนทั้งโลก แล้วก็ มนุษย์ทั้งหมดเสื่อมทราม ขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้ คุณจะทำยังไงที่จะช่วยให้ลูกหรือให้คนที่อยู่ในการดูแลคุณ ไม่เป็นไปตามสังคม ถ้าสังคมเสื่อม ทำยังไงที่จะช่วยให้คนเหล่านั้น ไม่เสื่อมตามไป ใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าครับและขอพระเจ้าให้สติปัญญาเราทุกวันในการที่จะช่วยคนเหล่านั้น สอนเขายังไงครับ สิ่งที่ดีที่สุดครับคือให้พระเจ้ากับเขาครับ ทำให้เขาดูครับ อธิษฐานให้เขาเห็นครับ สอนเขาเรื่องการอธิษฐานอ่านพระวจนะพระเจ้าถ้าคุณติดตามพระเจ้าทุกวันสอนเขาทำให้เขาดูครับให้เขาตามคุณให้เขาจะไม่ตามโลกครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าคุณไม่มีใครที่คุณต้องดูแลเลยนะครับ ขอให้คุณรักษาตัวคุณเองไว้ ไม่ให้มันเสื่อมทรามไปตามสังคมครับ เพราะว่าวันนี้บอกครับคนทั้งโลกครับไม่ได้บอกว่ายกเว้นเรา คนทั้งโลกไม่ได้บอกว่ายกเว้นเฉพาะคริสเตียนไม่เป็น เพราะว่า บางทีเราเองก็ ไถลไปตามสังคมนะครับ บางทีเราก็บอกพระเจ้าว่า ขอหยุดวันหนึ่งขอพระเจ้า พระเจ้าคงเข้าใจเรา บางทีคนอื่นเสื่อมทรามแล้วเราก็ขอเสื่อมทรามไปนิดหนึ่งตามเขาบ้าง วันนี้พระเจ้ามาถึงเราครับและพระองค์บอกว่าแม้ว่าคนทั้งโลกเสื่อมทรามโนอาห์ก็ยังเป็นที่ชอบใจพระเจ้าอยู่ครับ โนอาห์ก็ยังเป็นที่โปรดปรานอยู่และขอพระเจ้าช่วยเราที่จะรักษาชีวิตของเราไม่ใช่แค่เราคนเดียวครับ คนของเราคนที่อยู่ในการดูแลของเราลูกของเราหลานของเราคนในครอบครัวของเราทุกคนที่จะไม่เสื่อมทรามไปตามแผ่นดินครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ช่วยเราพระเจ้าข้าให้สติปัญญาเราให้กำลังเราให้เรามีวิธีให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเรา จะรอดพ้นได้ แม้ว่าคนทั้งโลกเป็นอย่างนั้นก็ตามพระเจ้าข้าให้เรายืนขึ้นเป็นคนที่จะ ติดตามพระองค์ติดตามอย่างใกล้ชิดติดตามอย่างไม่เหลียวหลัง และเพื่อในที่สุดแล้วเราจะพาทั้งหมดทั้งครอบครัวทุกคนที่อยู่ในการดูของเรา ทุกคนที่อยู่รอบข้างเราเขาจะได้พบกับพระเจ้าด้วยกันเราจะอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน ครับขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยปกป้องคุ้มครองคุณนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ